สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Let's Play Game Storyteller นักเล่านิทาน part ที่ 2 นะคะ ไปต่อกันที่บทที่ 6
The Manor.
คฤหาสน์ The Manor คฤหาสน์ คือ
Beauty.
มันคนละเรื่องแบบคนละเรื่องเลยอะ
The Manor.
อยู่แบบ โอเค
Butler's Rampage.
อยู่ดีก็ไปฆาตกรรม การอาละวาดของพ่อบ้าน ทำไม เฮ้ย อ๋อ พ่อบ้านเลยไม่พอใจ มาเอาปืน เฮ้ย ยิงแม่ง เออ ยิงอันนี้ได้ไหม เฮ้ย มีค่าเท่ากัน เอ้าไม่ได้อยู่ดีอ่ะ มันไม่ใช่เหรอ อาละวาดของพ่อบ้าน ผิดเหรอ ต้องโดนทุกคนปะ เฮ้ย โหดมากทุกคน ทำไมเป็นคนอย่างนี้ <laughs> ต่อไป
Duke feels relief.
ทำไมโล่งใจ เฮ้ย ปืนหาย อ๋อ เอาปืนมาคืน ก็เลยโล่งใจ <laughs> อย่างนี้ก็เป็นนิทานได้เลยทุกคน
Murderer is arrested.
ใครเป็นฆาตกรแต่ยุค ไม่ใช่ ต้องทะเลาะกันก่อน ห้องเต้นรำแล้วก็ทะเลาะกัน นี้ ก็เลยโหด แล้วก็ มายิง แต่ว่าสุดท้ายเขาสำนึกผิด ไม่ได้ ผิดคนเดียว เอ้ย เอาฉากนี้ออก อันนี้เอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็สำนึกผิด ก็เลยมาโดนจับ เฮ้ย มันหลอกเราแล้วอยู่ หลอกเราอยู่ หลอกเรา
Someone gets arrested.
ใครบางคนถูกจับ นี่ไง ยิงให้หมด เออ ยิงให้หมด เออ อ้าว มาเอาปืนมาคืนเงี้ยป่ะเอาปืนมาคืน แล้วก็เลยนักสืบก็เลยมาสืบเฮ้ยเจอแล้ว โอ้โหไม่ได้พวกนี้เลยล่ะ ก็เลยมาจับ ผู้บริสุทธิ์เหรอ เอา ไม่หยิบปืนอ่ะ อะไรทุกคน <laughs> ต้องจับผิดคนเหรอ ก็เลยเอาปืนมาคืน เอาปืนมาไว้ เอ้ยปืนหาย <laughs> เอายังไงวะ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เลยโดนยิง แล้วก็เลยเอาปืนมาคืน ก็เลยคุณพ่อบ้านก็เลยมาอย่างนี้ นักสืบก็เลยมาสืบ ไอ้ยะ ก็เลยโดนจับ โอ้โอ้
Murderer is arrested. Duke feels relief.
มาเราจะไปดูว่า
Butler's rampage.
เฮ้ยได้ครบ เก่งมากทุกคน
Crown.
เก่งมาก
The Crown intrigue.
กลอุบายชิงมงกุฎโอ้โห นี่มี5ตอนแล้ว เมื่อกี้ในคฤหาสน์อันนี้มาในปราสาทแล้วนะ
Four deaths.
การตายทั้ง4หมายความว่าไง โฟร์ ตายครั้งที่1คือ ไม่ตาย เอออัศวิน แล้วก็นี่ เฮ้ยตายหนึ่ง ชุบชีวิต เออ เออ <laughs> เออ ชุบชีวิต เอ้ามันก็3หรือเปล่าวะ เออ เออ <laughs> ถ้าอย่างงี้ก็ไม่ต้องชุบก็ได้นี่หว่า ก็ตายเลย อันนี้คืออะไรอะ <laughs>
The Queen is rescued.
ราชินีถูกช่วยชีวิตไว้ งาน เอายังไงก่อนนะลักพาตัวก่อน ราชินีถูกลักพาตัว เออ อัศวินมาช่วย อ๋อ และแต่งงานกัน และแต่งงานกัน เฮ้ย แล้วก็และแก้แค้น เออ เย้ย <chuckles> อันนี้ง่าย <chuckles> ต่อไปต่อไป
Everyone sits on the throne.
ทุกคนนั่งบนบัลลังก์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีบัลลังก์และมีองค์ราชินีผู้สวยงามนั่งอยู่บนบัลลังก์ แล้วที่นั่นพระองค์ก็ถูกชิงอำนาจโดยบารอนเจ้าเล่ห์บารอนเจ้าเล่ห์ก็เลยได้นั่งบัลลังก์แต่แล้วเมื่อถึงเวลาแล้วบารอนก็ถูกอัศวินผู้จงรักภักดีกำจัดไม่ได้เหรอวะ <laughs> ทำไมอะเอออัศวินผู้จงรักภักดีอ๋อเพราะว่า part ที่แล้วเพิ่งแต่งงานไปอัศวินก็เลยขึ้นแทนไงเออบารอนก็เลยกำจัดอัศวินอีกครั้งและเมื่อนั้นบารอนเจ้าเล่ห์ก็ได้นั่งบัลลังก์เรียบร้อยเรียบร้อยโรงเรียนจีน
Usurper is forgiven.
ผู้ชิงบัลลังก์ได้รับการอภัยหมายความว่าใครเป็นคนชิงบัลลังก์ก่อนตรงนี้น้องน้องหมาเหรอ <chuckles> น้องน้องไปชิงบัลลังก์ทำไมเนี่ยน้องนั้นทำการลักพาตัวน้องก็เลยได้ครองบัลลังก์แต่ว่าสุดท้ายน้องนั้นมาช่วยพระองค์อุ้ยลืมน้องก็เลยโดนจับแทนก็เลยพระองค์ก็เลยให้อภัยโอ้โหน่ารักจนน้องไปชิงบัลลังก์ได้ไงก่อน
The Queen marries.
<chuckles> ราชินีแต่งงานทำไมต้องปลอมตัวด้วยเหรอนี่ไงราชินีแต่งงานเอ้าเฮ้ยทำมืออย่างนี้ได้นะทุกคน <chuckles> โอ้ย โอเคงั้นเราต้องทำให้ราชินีรักนางก่อน เออ แล้วก็เลยนางก็เลยไปปลอมตัวเอ้ยรู้แล้ว เฮ้ยทำไมเราเจ๋งงี้ แล้วก็เลยมาช่วยก็เลยหลงรัก เฮ้ยไม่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  เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องปลอมตัวก่อนดิ ปลอมตัวแล้วค่อยลักพาตัวป่ะ เออแล้วก็ไปปลอมตัวออก นี่แล้วเราก็ไปช่วยด้วย ใบหน้าแห่ง เออใบหน้าแบบ แล้วทีนี้ก็ได้รักเราเอ้ย ทำไมเป็นคนอย่างนี้นางตัวดี นางบารอนนางตัวดี เฮ้ยมันจบแล้วอะ <chuckles> เฮ้ยเมื่อกี้สนุกมากจบเร็ว
Secrets.
ความลับ บทที่1คาหนังคาเขา
Murderer gets arrested.
นักสืบจับกุมฆาตกรปืน พ่อบ้านปะ ไปยิง แล้วก็เอาปืนไปคืนปืนไปคืน ก็จับได้ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ก็เลย เอออ๋อ ได้แล้วได้แล้ว อ๋อก็เลย เออ <chuckles> ชอบการลูกตาแบบนี้ เก่งมากค่ะคือคุณนักสืบไปอยู่หลังม่านตรงนั้นได้ยังไง
Butler gets fired.
ถูกไล่ออกเหรอ เอองั้นต้องทะเลาะกันก่อน แล้วทีเนี้ย ก็เลยไปแอบดู อ้าวแล้วเราจะไปแอบดูยังไงวะ พอมีอยู่สองคน <chuckles> ปืนไปคืนก็เลยไล่ออก เอ้า เออเจอแล้ว แล้วนางก็เลยเอาปืนไปคืน พ่อบ้านก็เลยโดนไล่ออกเออ เก่งว่ะ
Spouse gets vengeance.
คู่สมรสแก้แค้น ต้องเอาปืนมาก่อนเสร็จแล้วก็มีคนแอบดู ทีนี้ ก็เลย ต้องยิงคืนป่ะถ้าแก้แค้นอะ เอาปืนมาคืน คุณดัชเชสก็เลยเอาปืนมาแล้วก็ไปยิงนาง เอ้ย เกร
Duchess gets murderer arrested.
คุณดัชเชสสั่งจับกุมฆาตกร ต้องมีพยานก่อน คุณดัชเชสเป็นพยาน ทีนี้ คุณพ่อบ้านมาเอาปืนแล้วก็ คุณพ่อบ้านก็เลยยิง เออ คุณดัชเชสนั้น ก็เลยมาคุยกับคุณนักสืบ คุณนักสืบก็เลยจับกุม ฆาตกร แต่ดยุคไปอยู่บ้าน What happened? <laughs> ดยุคไม่อยู่บ้านแล้วทำอะไร <chuckles> เอ้าดยุคไม่อยู่บ้านแล้วทำไงวะ เอาดยุคออก เออ อ๋อเขายิงดัชเชสป่ะ เขาก็ยิงดัชเชสแทน คุณนักสืบก็เลย เออ ต้องยิงก่อนถึงจะมีความผิดใช่ไหม เก่งมากครับ ความยุติธรรม
Justice.
การกบฏ
Usurper dies.
ผู้ชิงบัลลังก์ตาย กลับมาที่ปราสาทอีกแล้ว ปราสาทสนุกมาก คุณราชินีโจร เออ ทีนี้ คุณอัศวินมาช่วย ก็เลยเล่าเรื่อง ให้ฟัง คุณบารอน อ้าว ไม่ได้เหรอ อ๋อ ต้องเอามงกุฎกลับมาก่อน เออ เอาตัวมันลงมา ไม่มีมงกุฎ อ้าว ไม่ได้มงกุฎคืนเหรอ ต้องไปใส่ก่อน แล้วก็ไป เอาตัวมันลงมา แล้วก็ประหารมัน ไม่ได้เหรอ อ่า เออ แล้วไงต่อ ก็เนี่ยตายแล้วนี่ อ๋อ เขาต้องไปนั่งบัลลังก์ก่อนเปล่า ใช่ๆเขายังไม่ได้นั่งบัลลังก์ โอเค เขาไปนั่งบัลลังก์ คุณอัศวิน ช่วย อาเจ๊ก็เลยกลับไปนั่งบัลลังก์ได้ อุ๊ย <chuckles> นางก็เลยโดน เออ อ้าว คือเรากลัวว่าถ้าอยู่ในกรงจะออกมาโดนกิโยตินไม่ได้ไง โอเค ด้วยเงื้อมืออัศวินเหรอ จะตายได้ไง เอ้า เออ ถ้างั้นเจ๊ตายดีกว่า เออ คุณเขาเลยจัดการ เออ คุณเขาเลยมานั่งนี่ แล้วคุณเขาก็เลยได้เป็นราชา แล้วคุณเขาก็เลย นี่ ก็เริ่มจาก ชิงบัลลังก์ก่อน แล้วก็เลยฆ่าราชินีใช่ไหม ก็เลยโดนอัศวินจัดการ อัศวินก็มานั่งบัลลังก์แล้วอัศวินก็เลยฆ่านาง เฮ้ อัศวินเขาจงรักภักดีมาก บทต่อไป
Knight loses his head.
ทำไมอะ ขั้นแรกเราทำยังไงให้ เออ เขาต้องละ ไม่ได้แฮะ เขาต้องตายก่อนปะ เออแล้ว อัศวินเลยนั่งบัลลังก์นี่ไง คุณเขาก็เลยชุบชีวิต แล้วก็มาจับอัศวิน เออแล้วเขาก็กลับมา นั่งบัลลังก์เอ้ยทำไมดีเราคิดออกเขาก็เลยประหารคุณอัศวินเอ้ย เฮ้ย ไม่ได้ปะ
The execution.
การประหารทำไมแต่งงานวะ แต่งงานก่อนอันดับแรก อ้าวทำไมไม่แต่งกัน <laughs> เอ่อ ความจำเสื่อม ก็เลยได้แต่งงานกัน ไม่ได้อีกเหรอ <laughs> อันนี้ต้องฉากสุดท้ายนี่แน่นอน นี่ประหาร <laughs> เอ่อ ให้เขาลักพาตัวก่อน แล้วทีนี้เขาแบบ เอ้ย ความจำเสื่อมว่ะ ความจำเสื่อม เออ ความจำเสื่อม อ้าว ไม่ใช่ ความจำเสื่อม ก็เลยมาช่วยองค์ราชินี องค์ราชินีก็เลยสั่งประหารไปเลย อ้าว มีอีกภารกิจหนึ่งคือการประหารของบารอน ต้องเกลียดกันก่อน เอาใหม่ มันก็เลยความจำเสื่อม แล้วก็แต่งงานกันเหรอ ไม่ได้เหรอ เอาต้องความจำเสื่อมด้วย คนที่ความจำเสื่อมควรเป็นราชินี แล้วก็ นางก็เลยรักกัน ทีนี้นางก็เลยแต่งงานกัน เออ แล้วนางก็เลยลักพาตัวอีกรอบนึง นางก็เลยได้ประหาร โอ้โห ทำไมโหดเหี้ยมเงี้ย <laughs> ใจร้ายสุด
Queen beheads all men.
ๆ ราชินีตัดหัวชายทุกคน พวกชายแท้นะ พวกชายแท้ ชายแท้ เออ แต่งงานก่อน นี่แน่ เอ้า ทำไมไม่รักอ่ะ <laughs> ทำไมราชินีไม่รักเขาอ่ะ เออ บัลลังก์เอาไม่ได้ เอออัศวินแทน อัศวินก็เอ้ยไม่ใช่ดิ ราชินีฟื้น ทีนี้ก็เลยแต่งงานกับ แล้วทีนี้ก็เลยตัดหัวให้หมดอย่าให้เหลือ ถึงเวลาแก้แค้นแล้วค่ะ เออ พวกแย่งบัลลังก์โดน <laughs> เฮ้ยจบอีกแล้ว ทำไมงานนี้เร็ว ว้าวบทที่10
Genesis.
ปฐมกาล อะไรอ่ะน่าสนใจมาก
Eve rejects apple.
เฮ้ย อีฟ อีฟ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เอ้า <laughs> แล้วอีฟจะปฏิเสธได้ยังไงอะเอ้า เอ้ยทำไงดีอะเราไม่เข้าใจ เราไม่ถ่องแท้ในบทประพันธ์อะ อ๋อฟ้าผ่าอ๋ออีฟก็เลยไม่รับ เอ้า เอออีฟก็เลยไม่รับ เก่งมาก อีฟเก่งมาก ต้องปฏิเสธของจากคนแปลกหน้านะคะอีฟ
God is happy at everyone.
พระเจ้ามีความสุขกับทุกคน เออ อะไรไม่รู้อดัม อดัมคือ <laughs> คือคนที่ต้องรับผลกรรมนั้นๆ เออเพราะว่าทุกคนปฏิเสธ เพราะว่าทุกคนปฏิเสธที่จะไม่รับ แอปเปิลเพราะฉะนั้น God ก็เลย happy
Adam watches his love die.
อาดัมมองดูคนรักตายขั้นแรกต้องรักกันก่อนถ้างั้น อดัม and อีฟเฮ้ยอันนี้บทที่10ใช่ไหม <laughs> รักกัน โอนล่อลวง เอ้ย เพราะตัวเขาเองหมายความว่าไงอ่ะ เพราะตัวเขาเองเหรอคืออะไรอ่ะ อ๋อ ทำไมทำงี้ ทำไมอาดัมทำอย่างนี้ โอ้ อดัมนิสัยไม่ดี โอ้ อ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยวนะ ก็คือพอรับมาแล้วก็อดัมก็เอามาล่อลวงอีฟ แล้วก็อดัมก็เลยตาย แต่ว่าอดัมฟื้นชีวิตขึ้นมา มองดูอีฟโดนลงโทษ เออ เออ ยาก
Friedrich takes revenge.
ฟรีดิกแก้แค้น ฟรีดิกคือไผ เอาละ ทุกคน เฮ้ย แล้วทำไมเราใส่เสื้อผ้าอยู่คนเดียว <chuckles> อีฟ อีฟก็เลยมาล่อลวงฟรีดิก ทำไมอะ ทำไมอะ อีฟเลยโดนพิพากษาเหรอ เออ เฮ้ย อ๋อ ฟรีดิกก็เลยเอาปืนไปยิงนางงู นางตัวดี ทำไมยิงไม่โดนนางอะ <laughs> เฮ้ย ฟรีดิกไปยิงก๊อตด้วย <laughs> เฮ้ย จบแล้ววันที่10ทุกคน เฮ้ย อันนี้รวดเร็วมาก สนุกมาก <chuckles> ไม่อยากเชื่อเลยว่าการเล่นนิทานมันจะสนุกขนาดนี้ <chuckles> เอาเป็นว่าจบไปอีก5บทแล้วนะคะ ถ้างั้นเราจะต้องตัดไว้ตรงนี้ คลิปไว้ตรงนี้ จะสั้นจะยาวไม่สนใจแล้ว แล้วเราไปทีละ5บทดีกว่าเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามมาถึงตรงนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าบทที่11 บ๊ายบาย